กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวน 6 ช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวน 2 ช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์และนรลักษศาสตร์ จะมาตั้งศูนย์โชคลาภงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะเป็นโชคจากความฝัน เลขเดิมๆเลขเก่าๆค่ะ รวมถึงเลขที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นชอบเล่นด้วย และผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะคะ ในงวดนี้นะคะ พยายามนะ ไปหาเลขนะคะ หรือไปซื้อเลข หรือนะคะไปนะคะทำอะไรก็ได้ที่มีความรู้สึกว่าเราไปเกี่ยวเนื่องกับผู้หญิง จะทำให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีโชคใหญ่นั่นเองค่ะ และสำหรับสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ นั่นก็คือสีขาวและสีแดงค่ะ วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือวันจันทร์และวันพฤหัส เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือเลข 2 เลข 5 และเลข 8 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 4 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญกับคนยากจนยากไร้ รวมถึงคนด้อยโอกาสค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ยหาไม่ยากเลยค่ะ เพราะผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีโชคจากเบอร์มือถือของตัวคุณเองค่ะ และที่สำคัญนะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะคะจะลองเล่นนะคะเบอร์มือถือที่โทรหาคุณบ่อยๆในช่วงนี้ก็ไม่ยากนะคะที่จะเสี่ยงและที่สำคัญผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะมีความรู้สึกว่าวุ่นวายใจบางคนเนี่ยกำลังขาดเงินเงินตึงมือโชคลาภเนี่ยแหละค่ะจะช่วยทำให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมีเงินไหลลื่นคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และแถมให้สักนิดหนึ่งสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ท่านใดรอเงินก้อนอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินที่คุณนั้นรอคอยในช่วงเดือนนี้ด้วยค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือสีเขียวและสีส้ม วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันพุธ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือเลข1เลข3และเลข9ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 11 โมงเช้าและช่วงเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะถ้ามีโอกาสนะไปทำบุญนะคะไปทำบุญถวายผ้าไตรจีวรรวมถึงนะคะการทำสังฆทานดีค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร จะเป็นโชคนะคะที่เกี่ยวเนื่องกับคนตาบอดนะคะคนพิการนะคะหรือการซื้อหานะคะลอตเตอรี่ตามหน้าโรงพยาบาลนะคะหน้าคลินิก นะคะหน้าร้านขายยาหน้าโรงเรียนนะคะหน้าสถานศึกษาต่างๆนะคะและผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ย ช่วงนี้จะมีความรู้สึกว่าเราเซนส์แรงนะคะอะไรก็ตามที่เราเซนส์แรงเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเห็นอะไรชัดเจนขึ้น ดังนั้นเนี่ยขออย่างเดียวผู้ที่เกิดวันอังคารถ้ารู้เลขแล้วรู้สึกว่ามั่นใจกับเลขไหนอย่าไปบอกใครบอกแล้วนะคะมีโอกาสที่จะนะคะเขาเรียกว่าเคลื่อนมีโอกาสที่ จะไม่ออกตามที่เราเนี่ยได้คาดหวังไว้ นะคะและช่วงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีเทวดาคอยให้การคุ้มครอง ดังนั้นบางคนบอกว่าโอ๊ยตายละฉันไม่รู้จะเล่นเลขอะไรจริงๆตั้งจิตอธิษฐานค่ะ ขอเทวดาขอครูบาอาจารย์นะคะที่ อยู่กับเรานะคะให้ท่านช่วยดลจิตดลใจให้ลางสังหรณ์ช่วงนี้เราแม่น นะคะแล้วก็ไปซื้อหาตามสถานที่ที่อาจารย์บอกนะคะก็จะช่วยทำให้ทุกอย่างเนี่ยนะคะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือสีน้ำตาลและสีดำวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือวันศุกร์และวันเสาร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือเลข6เลข7และเลข0ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมงตรงและช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารอยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญปล่อยปลาการร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ การให้อาหารน้องหมาน้องแมวจรจัดเป็นต้น ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธจะเป็นโชคจากเพศตรงข้าม คนที่มีนะคะผิวสองสีรูปร่างอวบๆนิดนึง เราอาจจะให้เขาบอกเลขหรือให้เขาดึงลอตเตอรี่ให้ก็ได้ ก็จะทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นมีโชคมีลาภนั่นเองค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือสีเหลืองและสีน้ำเงิน วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้ นั่นก็คือวันจันทร์และวันพุธ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือเลข 3 เลข 4 และเลข 9 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงตรงจนถึง 1 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ อยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญกับโรงพยาบาลและคนป่วยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง 85% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นโชคนะคะ จากการไปร่วมงานบวชงานบุญนะคะ เป็นโชคจากคนใกล้ตัวนะคะ เป็นโชคนะคะที่แบบเหมือนเราคาดเขาเรียกว่าคาดไม่ถึงนะคะ เป็นโชคที่ จะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยนะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำมีการนะคะได้โชคจากบริวารบางคนให้ลูกหลานบริวารบอกเลขบางคนให้ลูกหลานบริวารซื้อลอตเตอรี่ให้อันเนี้ยนะคะก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือสีชมพูและสีเทา วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันอังคาร เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือเลข4เลข6และเลข8ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมงตรงและช่วงเวลาตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสอยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเน้นการทำบุญกับคนที่มีอายุคนแก่คนชราค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นโชคจากคนใกล้ตัวค่ะ คนในบ้านนะคะ และโชคจากการไปซื้อหา สินค้านะคะ หรือไปซื้อหาลอตเตอรี่เนี่ยตามแหล่งชุมชน ตามตลาด ตามตลาดนัดนะคะ ไปซื้อของเข้าบ้านแล้วอย่าลืมไปซื้อเสี่ยงโชคด้วย และที่สำคัญผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะ จะนะคะเขาเรียกว่าคนในบ้านฝากซื้อเลขอะไรซื้อตามเลยค่ะนะคะ มีโอกาสที่ เรานะคะจะมีโชคลาภแบบคาดไม่ถึง สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือสีขาวและสีม่วง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือวันจันทร์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือเลข1เลข5และเลข9ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 11 โมงเช้าและช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 3 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญนะคะ ใส่บาตรนะคะการทำทานการกินอาหารมังสวิรัติค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นโชคจากเลขเดิมๆเลขเก่าๆนะคะจะเป็นเลขลางสังหรณ์ซื้อหากับเพศเดียวกันดีที่สุดค่ะ และนะคะสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือสีชมพูและสีน้ำตาลวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีเลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือเลข2เลข3และเลข7ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้าและช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 2 โมงจนถึง 2 ทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เน้นการทำบุญกับวัดใกล้น้ำนะคะหรือการทำบุญเกี่ยวกับน้ำดีที่สุดค่ะ
โค้ดเฮงแหวนเสริมความเฮงที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาวประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านในเพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดินและคาถาหนุนความเฮงเพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮงพร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้